สวัสดีครับ พบกับผมเอ็ม หัตถ์เทพนะครับ ก็ต้องฝากกดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมเอ็ม หัตถ์เทพนะครับ ก็จะมาให้ข้อมูลให้ความรู้พระปิดตา เขาเรียกว่าเป็นพระปิดตายอดนิยมของหลวงปู่โต๊ะเลยนะครับ เป็นพระปิดตารุ่นแรกของหลวงปู่โต๊ะครับ พระปิดตาจัมโบ้หนึ่งครับ ก่อนอื่นก็มาพูดถึงประวัติของพระปิดตารุ่นนี้กันคร่าวๆเลยนะฮะ พระปิดตารุ่นนี้สร้างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ก็สร้างด้วยกันอยู่สามเนื้อนะครับ ก็จะมีเนื้อผงสมเด็จ เนื้อผงสมเด็จเนี่ยจำนวนการสร้าง สิบหก องค์ครับผม เนื้อผงเกสร
สร้าง ห้าสิบเจ็ด องค์ครับ
ส่วนเนื้อใบลานสร้าง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง องค์ครับผม ก็พระพิมพ์นี้ได้สร้างและจำหน่ายในในในวาระครบรอบอาอายุของหลวงปู่โต๊ะเนี่ย เก้าสิบ ปีพอดีนะฮะครับผม วันนี้เรามาให้ความรู้ของพระปิดตารุ่นนี้กันเลยนะครับ ครับผม ก็จะมีอยู่สองเนื้อนะครับ วันนี้ผมเอามาให้ชมเนี่ยเป็นเนื้อเกสรกับเนื้อใบลานนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเนื้อเกสรเนี่ยหายากมากครับ ตั้งแต่ผมเล่นพระมาองค์นี้เป็นองค์แรกครับ ที่ผมได้จับของจริงฮะ ได้ส่องของจริง ส่วนเนื้อผงสมเด็จต้องบอกได้เลยครับ ไม่เคยได้พบเห็นเลยฮะ หายากมากครับ ใบลานยังพอพบเจออยู่บ้างครับ ก็ยังเห็นอยู่บ้างผ่านมืออยู่บ้างครับ วันนี้นะครับผม ผมก็จะมาให้ให้ข้อมูลชี้ตำหนินะครับ ชี้จุดตายจุดจ่ายตังของผมนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมอยากให้สังเกตที่นิ้วครับผม นิ้วขององค์พระเนี่ยเราจะเห็นว่าแต่ละนิ้วเนี่ยจะไม่เท่ากันนะฮะ นิ้วที่เราดูแล้วสังเกตง่ายสุดคือนิ้วนิ้วกลางขององค์พระนะครับ นิ้วกลางนิ้วกลางของของพระนะครับ นิ้วกลางเราจะเห็นว่าตรงปลายนิ้วเนี่ยจะเป็นเหมือนตุ่มๆขึ้นมา คือเป็นกลมๆขึ้นมานะครับ ก็ทั้งเนื้อผงเกสรและเนื้อใบลานเนี่ยจะคล้ายกันครับผม ไม่ต่างกันเลยฮะ ต่อมาครับอยากให้ดูตรงตรงใบหูกับตรงสะดือจะค่อนข้างคม คมก็คือคมชัด ชัดลึกครับ อ่าทั้งสององค์จะมีความคมชัดเหมือนกัน ต่อมานะครับ เรามาดูด้านหลังก่อนครับ ด้านหลังเนี่ยจะเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะด้านบนนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็นยันตีนิสิงเหนะฮะ ด้านล่างก็จะเป็นคำว่าวัดประดู่ฉิมพี ถ้าเป็นเนื้อใบลานเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีเกศาเยอะครับ เป็นเสน่ห์ของพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเลยฮะ ที่เกศาจะเยอะตรงด้านหลังขององค์พระนะครับนะฮะ ต่อมาเราดูด้านข้างนะครับ เราอยากให้พิจารณาจากด้านข้างขององค์พระนะฮะ ด้านขวาขององค์พระเราจะเห็นได้ว่าด้านข้างเนี่ยจะหนา จะหนาจะหนากว่าด้านซ้ายครับ เนี่ยสังเกตเห็นไหมฮะ สององค์นี้เป็นพิมพ์เดียวกันนะฮะ เป็นบล็อกเดียวกันพิมพ์เดียวกันเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรเนี่ยมันต้องเหมือนกันหมดฮะ ด้านขวาจะหนากว่าด้านซ้ายนี่ครับด้านซ้ายด้านซ้ายจะบางกว่านะครับสองฝั่งเนี่ยเป็นจุดสังเกตได้ง่ายเลยฮะถ้าเท่ากันเสร็จเลยครับเก๊แน่นอนฮะ เรามาดูนะครับสองฝั่งจะไม่เท่ากันนะครับด้านขวาขององค์พระจะหนากว่าด้านซ้ายนะครับ ต่อไปเรามาดูด้านด้านก้นขององค์พระเช่นเดียวกันครับด้านก้นขององค์พระเนี่ยเราจะเห็นนะว่ามันจะมีส่วนเว้าเนี่ยส่วนเว้าตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกันทุกองค์นะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อเกสรเนื้อใบลานหรือเนื้อผงสมเด็จนะฮะ จะเหมือนกันหมดนะฮะจะมีส่วนเว้า ครับต่อมาครับด้านบนครับเช่นเดียวกันนะฮะขอบด้านบนก็จะเว้า ครับทั้งสี่ด้านเนี่ย ขอบทั้งสี่ด้านเนี่ยเราจะเห็นว่า ไม่เท่ากันเลยครับสักด้านนะฮะ ครับถ้าเท่ากันทุกด้านหรือทุกมุมเนี่ยให้ตีเก๊ไปเลยนะครับ เพราะว่าเป็นพิมพ์เดียวกันบล็อกเดียวกันเนี่ยฮะทุกอย่างต้องเหมือนกันชัดเจนเหมือนกันหมดครับ ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพ ซี จี ให้ดูดีกว่าครับเพราะว่าภาพ ซี จี เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดกว่าไม่ว่าจะเป็น มุมไหนตรงนิ้วตรงหูหรือตรงสะดือ ครับนั้นเรามาดูภาพ ซี จี กันเลยนะครับนะครับตรงนิ้วองค์พระเนี่ยฮะนิ้วองค์พระตรงนิ้วกลางของของขององค์พระเนี่ยจะเห็นได้ว่าจะเป็นปลายนิ้วเนี่ยจะเป็นตุ่มๆหรือว่าจะเป็นกลมๆ แต่ละนิ้วเนี่ยจะเรียงไม่เท่ากัน ถ้าเรียงเท่ากันสวยเหมือนกันแปลว่าพระเก๊ครับของแท้เนี่ยจะต้องเป็นธรรมชาติแต่ละนิ้วจะไม่เหมือนกันฮะเพราะว่าธรรมชาติเนี่ยไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ ทั้งสองเนื้อสองพิมพ์เลยนะครับ จุดต่อมานะครับที่ผมอยากให้ดูคือใบหูนะครับใบหูขององค์พระกับสะดือนะฮะใบหูเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีความคมคมชัดลึก สะดือก็เช่นเดียวกันครับคมชัดลึก แล้วก็ด้านข้างขององค์พระ อย่างที่ผมบอกไปช่วงต้นครับด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นว่า พระเนี่ยฝั่งขวาขององค์พระขอบฝั่งขวาขององค์พระเนี่ยจะมีความหนามากกว่าฝั่งซ้ายขององค์พระ คือตรงจุดเนี่ยอยากให้เพื่อนๆได้ลองดูกันนะฮะถ้าสองฝั่งเท่ากันนะฮะ ตีเกได้เลยครับอยากให้ดูครับฝั่งขวาเนี่ยจะหนากว่าทุกองค์ทุกเนื้อเนี่ยจะเหมือนกันหมดนะครับขอบเนี่ยจะเหมือนกันทุกองค์เลยฮะ ขอบขวาจะหนากว่าขอบซ้าย พอเราดูขวาดูซ้ายเสร็จปุ๊บเรามาดูก้นครับตรงก้นนี่ครับตรงก้นเราก็จะสังเกตได้ว่า ไม่ว่าจะเป็น ส่วนเว้าส่วนเว้าของขององค์พระเนี่ยช่วงที่เว้าเนี่ยก็จะเหมือนกันฮะไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรก็ต้องเหมือนกันหมดครับเพราะมาจากบล็อกเดียวกัน ครับ นะฮะส่วนเว้าตรงนี้ จะเหมือนกัน ต่อมาให้ดูด้านบนครับส่วนเว้าด้านบนก็เช่นเดียวกันครับส่วนเว้าด้านบนก็เหมือนกันฮะไม่ต่างกันเลยครับ เป็นรูปด้านหลังครับเรามาดูด้านหลังนะฮะด้านหลังอย่างที่บอกไปนะครับถ้าเนื้อใบลานเนี่ยเราจะเห็นเส้นเกศาเป็นกระจุกซึ่งเป็นเสน่ห์ของพระปิดตาจัมโบ้หนึ่งของหลวงปู่โต๊ะนะฮะ จะมีเกศาของหลวงปู่เป็นกระจุกนะครับ บางองค์ก็อาจจะมีครับอาจจะมีน้อยหรืออาจจะมีเยอะเนี่ยก็ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ว่าแต่ละองค์นะครับ ข้างบนก็เขียนว่าหลวงปู่โต๊ะแล้วก็มียันตีนิสิงเหนะครับและด้านล่างเขียนว่าวัดประดู่ฉิมพี ครับยันเนี่ยจะไม่คมความหมายคือยันเนี่ยจะไม่คมลึกมากเกินไปจะเป็นยันเนี่ยความคมจะเป็นความคมของธรรมชาตินะฮะ ข้อของเก๊เนี่ยส่วนมากจะทำให้ยันออกมาคมลึกสวยนะครับครับอีกจุดหนึ่งนะครับจุดที่เป็นจุดจ่ายตังของผมนะครับอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆทราบนะฮะก็จะเป็นเป็นจุดของใบหูนะครับ ใบหูขององค์พระนะครับใบหูเนี่ยจะซ้อนกันนะครับเหมือนซ้อนกันสองชั้นเนี่ยเป็นขีดขีดซ้อนกันนะฮะ ซึ่ง ทุกองค์นะครับจะเป็นแบบนี้หมดนะฮะ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะจะเป็นขีดขีดเนี่ยทั้งใบลานทั้งเกสรก็จะเหมือนกันนะครับ ครับต่อมานะครับเรามาดูกันนะครับว่าราคาของพระปิดตาทั้งสามเนื้อนี้มีราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับผมไล่จากเนื้อใบลานก่อนเลยนะฮะถ้าเป็นเนื้อใบลานนะครับราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม แสนนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับความสวยด้วยนะครับก็แล้วแต่ผู้ซื้อผู้ขายตกลงกัน ชื่นชอบราคากันคือราคาของพระเครื่องเนี่ยไม่มีอะไรที่ตายตัวนะครับ ต่อมานะครับเป็นเนื้อเกสรนะครับเนื้อเกสรก็ใช้หลักการง่ายๆครับคูณไป สองถึงสาม เท่า ก็จะอยู่ที่แสนปลายๆนะครับถ้าองค์ไหนที่มีความสวย มาก ก็จะมีมูลค่าตั้งแต่หลักล้านขึ้นไปนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปก็ต้องต้องขึ้นอยู่กับความชอบของผู้ซื้อและผู้ขายกันนะครับ ส่วนเนื้อผงสมเด็จนะครับ ราคาไม่มีลิมิตอยู่แล้วครับขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายเลยฮะ เทปหน้าเราจะมีพระปิดตารุ่นไหนหรือเหรียญรุ่นไหนมาให้ทางท่านผู้ชมดูฝากติดตามกันด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ